ครับผมนายเจริญดิษฐ์สูงเนินนะครับผู้ใหญ่บ้านโคกโป่งนะครับตำบลกุดจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองรั้วนี้มีฝนผู้คนรักกันที่มาของ บ้านโนนตะโกหมู่ที่ 6 ตำบลกุจิกอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาสังเกตสองรั้วข้างทางนะครับ บ้านนี้มีฝนผู้คนรักกันมีต้น ผักพืชผักอยู่ริมถนนนะครับสามารถเก็บไปประกอบอาหารได้ผู้คนไม่ ได้รังเกียจกันรักกันบ้านนี้มีฝนผู้คนรักกันมีต้นสะเดามีต้นขี้เหล็กมีต้นแคนะครับสองริมฝั่งทางบ้านโนนตะโกหมู่ที่ 6 ตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาวันนี้เรามาดูการเตรียมงานของตำบลกุจิกนะครับ บ้านโนนตะโกหมู่ที่ 6 ตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินของเรานะครับเป็นตัวแทนโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนนะครับ ที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้และก็เป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเตรียมงานของชาวตำบลกุจิกไม่ว่าจะเป็นอบต.กุจิกท้องที่ท้องถิ่นผู้ใหญ่กำนันผู้ช่วยชาวบ้านนะครับเขาร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพื่อต้อนรับคณะประเมินวันพรุ่งนี้ 13 นาฬิกานะครับมีการประเมินหมู่บ้านโนนตะโกหมู่ที่ 6 ตำบลกุจิกอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาฝ่ายปกครองนำโดยท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับปลัดอำเภอสูงเนินปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินทุกภาคส่วนเลยนะครับไม่ว่าเป็นอบต.กุจิกณัฐวุฒิคาดสูงเนิน ชาวบ้านนะครับท้องที่ท้องถิ่นนะครับ มาร่วมไม้ร่วมมือจัดเตรียมสถานที่เพื่อรอรับคณะประเมินนะครับที่จะมาประเมินในวันพรุ่งนี้วันที่ 9 สิงหาคม 2566 ผู้ใหญ่เจริญดีสูงเนินนะครับเจ้าของพื้นที่นอกจากประกอบอาชีพทำไร่ทำนาที่โนนตะโกเขามีความโดดเด่นคือการจักสานสามารถ นำไปประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านเลี้ยงตัวเอง ตอนนี้เขาต่อยอดนะครับจากการพัฒนาของอำเภอสูงเนินต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถไปเป็นเครื่องประดับตามบ้านเรือนได้รับรางวัลมากมายนะครับซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านตัวอย่างของอำเภอสูงเนินเป็นตัวแทนของอำเภอสูงเนินแข่งระดับประเทศในการประกวดโครงการครั้งนี้นะครับ ซึ่ง วันนี้แอดมินสูงเนินบ้านฉันเราได้เข้ามาดูที่บ้านโนนตะโกนะครับ หมู่ที่ 6 อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาร่วมเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่เจริญดีสูงเนินและชาวบ้านโนนตะโกชาวตำบลกุจิกชาวอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาชนะการประเมินครั้งนี้ด้วยนะครับ
โอ้งานช่าง
ไปนั่งทำไม
ศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณชมโอวานรสดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมะภูแก
ตรงที่จอดมอเตอร์ไซค์อ่ะ แล้วก็ตรงแถวอย่าเลยเส้นขาวนะ แต่ตรงนั้น มีพันธุ์ปลูกผัก สองกระถางคืออะไรอ่ะ
แม้นใครไปสูงเนินพันจากเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำควันคำคมที่อุดมร่มเย็น ผู้คนไม่มีหลังเข็นใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณทรงโอวานรสดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมะภูแก
ถ้าเขาเดินผ่านน่ะ ตาก็บอกเลยว่าจุดนี้ เป็นจุดอะไรนะคะรวม
แม้ใครไปสูงเนินท่านจะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ
ของ พื้นบ้าน ค่ะแล้วตาก็บอกเลยว่าไอ้นั่นเป็นอะไรไอ้นี่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำขวัญคำคมที่อุดมร่มเย็น
แล้วตาเดินไปดูค่ะ เดินไปดู มีหมวงมีตะเกียง สมัยก่อนบ้านเราก็ใช้สิ่งของเครื่องใช้พวกนี้
ผู้คนไม่มีหลังเข็นใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะแล้วเขาก็เดินต่อ
คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช
คือชวนเขาให้ดูนะคะ ชวนให้เขาดูได้
พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณชมโอวานรสดีประเพณีกินข้าวคำ
เขาเดินผ่านเราให้ดูเฉยๆถ้าเขาเดินผ่านปุ๊บเนี่ยเราเดินเข้ามาเลยค่ะ จุดนี้นะคะ ผมปราชญ์ชาวบ้านผมจะ เล่าให้ฟังวิถีชีวิตเนี่ยบ้านนี้จำลองมาจากบ้านพวกเราสมัยก่อนมีเครื่องใช้มีโม่ไว้โม่แป้งทำขนมมีคลาดเอาไว้ไถนามีฟืนเอาไว้ทอผ้าแบบนี้นะคะ
แดนธรรมะภูแก
ตาก็ไปดูว่าตาอยากจะบอกอะไร แล้วก็บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองตรงนั้นน่ะตรงป้ายน่ะนั่นคือพระที่อยู่ตรงนั้น
แม้ใครไปสูงเนินท่านจะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ
พอเขาถามเขาอาจจะหลอกเราได้ทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้ให้พูดเหมือนกันนะคะว่า
ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำขวัญคำคม
บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองแต่ว่าบ้านโนนตะโกเราเนี่ย
ที่อุดมร่มเย็น
เราปลูกผักกินเองอยู่แล้วตลอดไม่ใช่เฉพาะโครงการนี้เข้ามา
ผู้คนไม่มีหลังเข็นใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี
เราทำตามอะไรล่ะ ของคุณแม่ของคุณ
คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช
ประเพณี
พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณชมโอวานรสดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมะภูแก
มีเกม
ผู้ใหญ่ จังหวัด
เมื่อใครไปสูงเนินท่านจะเพลิดเพลินจำเริญหัวใจ ของดีมีมากมายตื่นตาตื่นใจที่ได้พบเห็นสมคำขวัญคำคมถิ่นอุดมร่มเย็นผู้คนไม่มีลำเค็ญใครไปเห็นชื่นเย็นชีวี คำขวัญอำเภอสูงเนินนี้คือถิ่นเดิมของเมืองโคราช พระพุทธไสยาศิลาธรรมจักรล้ำค่าราศีปราสาทหินโบราณชมโอวาทรสดีประเพณีกินข้าวคำแดนธรรมว่าภูแก้
ตาชื่ออะไรครับ
ชื่อเที่ยง
ชื่อตาเที่ยงนามสกุลอะไร
นามสกุลโพธิคณิต
โพธิคณิต
คณิต
จักสานเนี่ยทำยังไงครับ เริ่มต้น
เริ่มต้นก็ไปหาไม้หาตัดไม้ครับ
แล้วเราไปเลยครับเราไปเลย
ตัดไม้ไผ่ เห็นไม้ไผ่ แล้วก็มา ท่อนเป็นท่อน เอากี่เม็ดกี่เม็ดก็ว่าไป
ครับผม
เอาตามส่วน เอาใหญ่เอาน้อย
เราทำอะไรได้บ้างครับไม้ไผ่เนี่ย
ทำกระตาทำกระดุงทำไซทำตอนทำได้หมดทุกอย่างเนี่ย
ทำมากี่ปีแล้วครับตอนนี้
โอ้ทำมาตั้งแต่ โอ้หลายปีอยู่แล้ว